สวัสดีเพื่อนสมาชิกเพจว.แหวนท่านชายทุกท่านครับ มารีวิวผลงาน ชิ้น วี ไอ พี ของเพจว.แหวนท่านชายให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกัน สักชิ้นหนึ่งนะครับกำลังจะเตรียมส่งมอบงานให้กับลูกค้าเลย เป็นทับทิมพม่าบ่อโมกกสตาร์กิมบ่อเสี้ยงเม็ดสวยๆนะครับ มาให้เพื่อนสมาชิกได้ชมกันนะครับ ก่อนส่งให้กับลูกค้า ชิ้นนี้ วี ไอ พี ยังไงนะครับ ทับทิมพม่าเม็ดเกรด วี ไอ พี สตาร์กิมบ่อเสี้ยงสีสดจ้ำชัดนะครับ มีขามีสตาร์วิ่งรอบเม็ด สิบสองจุดสอง กะรัตก็ถือเป็นไซส์ไม่เล็กของทับทิมพม่าเม็ดนี้ทรงรียาวไข่นะครับ งานดีไซน์ตัวเรือน นาคนะครับ งานตัวเรือนนาคแท้ แล้วก็ที่สำคัญชิ้นนี้ วี ไอ พี ขึ้นมานะครับ ก็คือใส่เพชรเบลเยียมแท้ด้วยนะครับ ถือว่าเป็นชิ้น วี ไอ พี ของทางร้านอีกชิ้นหนึ่งเลยทีเดียวนะครับ ลองชม งานแกะกลีบด้านข้างกันบ้างนะครับ งานเขี้ยว ลองชมงานเขี้ยวและงานเพชรแท้นะครับ เขาเรียกว่าสร้างบ้านตามใจผู้อยู่นะครับ ขึ้นแหวนก็ต้องตามใจผู้สวมใส่นะครับ ชิ้นนี้เป็นชิ้น วี ไอ พี ของทางร้านนะครับทับทิมพม่าบ่อโมกกเม็ด วี ไอ พี ภายใต้งานนาคและก็เพชรแท้ ทับทิมพม่าสตาร์กินบ่อเลี่ยงเหลือกินเหลือใช้ตามหลักความเชื่อของภาคเหนือครับ เพื่อนสมาชิกสนใจอยากมีแหวน วี ไอ พี ไว้ใช้งานสักชิ้นหนึ่งติดต่อได้นะครับ ทางร้านมีบริการงานทองแล้วก็ งาน นาค ทั้งเพชรสวิตแล้วก็เพชรเบลเยียมไว้เตรียมบริการให้กับเพื่อนสมาชิกนะครับ ลองชมผลงานรีวิวดูนะครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ มีหลังไมค์มาถามว่าเกรด วี ไอ พี ลักษณะงานทองแล้วก็งานนาคเพชรแท้เนี่ย ใช้งบประมาณเท่าไหร่นะครับ ชิ้นนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับ กว้างๆเฉพาะเม็ดยอดก็ประมาณ สองหมื่น บวกลบนิดหน่อยนะครับ งานเพชรชิ้นนี้ประมาณหนึ่งกะรัตก็ประมาณ สองหมื่น ต้นๆนะครับ งานเพชร ที่เหลือก็เป็น ค่านาคแล้วก็ค่าฝีมือ ชิ้นนี้จบประมาณสัก ชิ้นนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นห้าพัน บาทครับ งานจบให้กับลูกค้า วันก่อน วี ไอ พี เช่นเดียวกันนะครับ ราคาพอๆกันเลยนะครับ ชิ้นนู้นก็ ห้าหมื่นห้าพัน บาท เป็นงานทองบาทห้าสิบ แล้วก็ทับทิมเกรด วี ไอ พี เหมือนเหมือนกัน สำหรับท่านสมาชิกที่สนใจอยากขึ้นแหวนดีๆเกรด วี ไอ พี ทับทิมมากๆครับ ทางร้านยินดีต้อนรับนะครับ สนใจก็โทรเข้ามาพูดคุยได้ครับ ขอบคุณเพื่อนทุกท่านที่ติดตามกันครับ ได้ชมกันส่งก่อนส่งให้กับลูกค้านะครับ ชิ้นนี้ไปจังหวัดชลบุรีครับ สวัสดีครับ